โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางครับ อยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้ พี่เจจะตอบให้ทุกข้อความนะครับ เอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับ ต้องยอมรับว่าคืนนี้ฟุตบอลน้อยนะครับ เพราะว่าเนชั่นลีกนี่ผ่านพ้นไปแล้ว แต่ก็ยังจัดให้เหมือนเดิม สาม คู่ไล่เรียงตามเวลานะครับย้ำว่าวันนี้จะมีคลิปนี้คลิปเดียวครับ ไปเริ่มที่เวลาสี่ทุ่มครึ่งกันก่อนครับ ฟินแลนด์ยักษ์โคเนนคอตก้าอันดับ หก จะเปิดบ้านเจอกับกนิสตันเฮลซิงกิรองจ่าฝูงครับคอตก้าเนี่ย สิบสอง แต้มเกมล่าสุดบุกเสมออาคาเกเมียมา หนึ่งหนึ่ง นะครับ มีโจนี่มาเคล่ากับแอนทีมาคิยาวีเป็นตัวทีเด็ด ฝั่งของกนิสตันเฮลซิงกิ สิบเจ็ด แต้มเกมล่าสุดบุกชนะจาโร สองศูนย์ ครับ มี สอง นักเตะบราซิลนะครับเป็นตัวหลักคือลูคินยอสกับดักลาสเคครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันคอตต้าถล่ม สี่ศูนย์ นี่ครับแฮนดิแคปเปิดมายังให้คอตก้าเป็นต่อ เหตุผลเพราะว่าเล่นในบ้านครับ แต่ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าทีมเยือนมาดีจริงๆนะครับกนิสตันเฮลซิงกิถ้าเกมนี้ชนะจะขึ้นจ่าฝูงด้วยนะครับ จริงๆ แค่ผลเสมอก็ขึ้นจ่าฝูงแล้วครับ เพราะว่าประตูได้เสียจะดีกว่าแฮนดิแคปเปิดมาคอตก้าเป็นต่อเชียร์บอลรองอย่างกนิสตันเฮลซิงกินะครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยขยับไปที่เวลาตีหนึ่งครับ ไปที่ฟุตบอลลีกของไอซ์แลนด์ครับ เวสต์มานียาอันดับ สี่ จะเปิดบ้านเจอกับไวกิงเกอร์เรยาวิกอันดับ สิบเอ็ด เวสมานาเนียยาเนี่ย สิบหก แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้เอสจาเน่มา ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับ ตัวหลักมีเตลโมเฟเรรามิดฟิลด์โปรตุเกสข้างหน้าเป็นอันดีบิยอนาซันนะครับ เจอกับไวกิงเกอร์เรยาวิกที่เป็นแชมป์เก่าครับ แต่ว่าออกสตาร์ทไม่ดีอยู่อันดับ สิบเอ็ด มีแค่ สาม คะแนน เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของอาคูเดรี่มา สองหนึ่ง นะครับ มีปาโบดูเอนครับ มิดฟิลด์ชาวเอลซัลวาดอร์กองหน้าเป็นฮิลกียุทธตัวกุดยอนสันนะครับ แน่นอนแฮนดิแคปเปิดมาเนี่ยเขาให้ไวกิงเกอร์เรยาวิกบุกมาเป็นต่อครับ คืออย่างที่บอกไปครับเวสมานเนียยาเจ้าถิ่นเนี่ยเป็นทีมน้องใหม่ที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับ ในขณะที่ไวกิงเกอร์เรยาวิกเป็นแชมป์เก่า เพียงแต่ว่าฤดูกาลนี้ผลงานเอาง่ายๆออกสตาร์ทไม่ดีครับแฮนดิแคปเปิดมาให้ทีมเยือนเป็นต่อคือผมดูแล้วเนี่ยยังต้องเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นนะครับเวสมาเนียยาผมดูแล้วทีมนี้น้องใหม่ขึ้นมาผลงานดีชนะ สาม จาก สี่ เกม เกมนี้ไม่น่าแพ้ครับเชียร์บอลรองเวสมาเนียาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในบ้านตัวเองนะครับปิดท้ายที่เวลาตีสองสิบห้าอีกคู่หนึ่งครับ เค อาร์ เรยาวิกอันดับ ห้า จะเปิดบ้านเจอกับอัลคราเนสอันดับ สิบ เค อาร์ เรยาวิก สิบสี่ แต้มเกมล่าสุดบุกชนะฮาฟาฟิยาดอนมา สามต่อสอง นะครับตัวหลักๆก็มีเคจาทานฟินโบกาซันกับเคนนี่โคพาร์คกองหน้าชาวเดนมาร์กฝั่งของทีมเยือนอย่างอัลคราเนสมี หก แต้มนะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเคฟราวิกมา ศูนย์สอง ครับมีสเตียนาทอตเตนเซนข้างหน้าเป็นคริสเตียนโคเลอร์กองหน้าชาวเดนมาร์กเช่นเดียวกันนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นทางด้านของ เค อาร์ เรยาวิกดีกว่านะครับเอาชนะทั้งเจ้าถิ่นแล้วก็ในการเล่นเป็นเกมเยือนครับแฮนดิแคปเปิดมา เค อาร์ เรยาวิกเป็นต่อผมดูแล้วเกรดบอลดีกว่าครับดูแล้ว หนึ่ง ประตูมีแน่ไปลุ้นแมตช์สองนะครับเชียร์ เค อาร์ เรยาวิกครับสรุป สาม ทีมนะครับชอบไปที่กนิสตันเฮลซิงกิเวสมาเนียยาและ เค อาร์ เรยาวิกนะครับคอมเมนต์คุยกันได้ขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย